สวัสดีครับช่างโจ้ครับจาก Ev Bike Chonburi เดี๋ยววันนี้พามาดู มาเปลี่ยนแบตเนาะพอดีลูกค้าเอารถเข้ามาแล้วปรากฏว่า ไปเปลี่ยนแบตจากไหนมาไม่รู้เนาะแต่ว่าช่างที่ร้านอื่นเขาแนะนำทั้งหมดจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสี่ลูกเนาะมีทั้งหมดสี่ลูกแต่ว่าช่างที่ร้านอื่นเขาแนะนำให้เปลี่ยนทีละสองลูก ก็ปรากฏว่ามันก็ใช้งานได้ไม่นานเนาะมันก็เลย เลยพาดึงกันทั้งหมดทั้งสี่ลูกให้ เสื่อมสภาพไปหมดเลยนะครับมันดึงทั้งสี่ลูกเลยดังนั้นเวลาช่างจะแนะนำให้เปลี่ยนนะก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับเปลี่ยนทั้งชุดถ้าใครมี สี่ลูกก็เปลี่ยนสี่ลูกใครมีสามลูกก็เปลี่ยนทั้งหมดสามลูกนะถ้าถ้าอย่างเงี้ย มีสี่ลูกแต่ว่าเปลี่ยนแค่สองลูกอย่างเงี้ย พาลูกอื่นเจ๊งไปด้วยนะลูกใหม่ที่ใส่เข้าไปก็เสียไปด้วยนะครับดังนั้นไม่แนะนำให้ให้เปลี่ยนแค่ลูกเดียวสองลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าแนะนำให้เปลี่ยนที่มันจะทนทาน อายุการใช้งานสามปีขึ้นไปสี่ปีขึ้นไปเนี่ยพวกนี้แนะนำให้เปลี่ยนแบบ ทั้งชุดนะครับครบเซตนะไม่ไม่เปลี่ยนทีละลูกนะครับ